สบายดี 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 FC ทั้งหลายเนาะ FC ทั้งลาว และกะทั้งไทย และกะทั้งต่างประเทศพร้อม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคอน Channel มื้อนี้กะบ่าวคอนสิมาหามัดข้าวพี่น้อง มัดข้าวมัดปลา และหลังจากที่เกี่ยวได้ประมาณ 2-3 มื้อผ่านมานี่กะ มันก็สิแห้งแล้วเนาะ เฮาก็สิมัด มัดขนขึ้นไว้ลานพู้นแหละ ไว้กองไว้โฮมไว้อยู่บ่อนเดียวหั้นแหละพี่น้อง ไว้ถ้าปั่นเด้ ถ้าเกี่ยวแล้วเบิดพู้นแหละจั่งสิปั่นเนาะ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวคอนสิพามาหามัดข้าวได้มื้อนี้ได้ มาเบิ่งวิธีมัดข้าวของบ่าวคอนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ มัดตอกกะสิประมาณนี้แหละ มัดตอกกะมัดอันนี้ ใช้ตอกนี่แหละมัดนี่ ยาวเติบได้พี่น้องเอ้ย เกือบเป็นเมตร เมตรปลายพู้นแหละ มัดแอวนี่แหละ มัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มัดข้าวก่อน มัดนี่ก็เอาใส่ 4-5 กำต่อมัดหนึ่ง 4-5 กำแบบนี้นี่ เขาเกี่ยวเฮ็ดเป็นกำน้อยๆแบบนี้นะ 5 กำ 6 กำต่อมัดหนึ่ง นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นมัดหนึ่ง <laughs> เนาะ ตอนแรกก็สิลงมาขนเอานี่ ขนนี่ก็สิใส่รถอีแต๊ก รถไถน้อยเด้ รถไถนาน้อยนะ แก่ขึ้นลานพู้นแหละ การเก็บเกี่ยวข้าวก็ยังใช้แบบโบราณอยู่เด้พี่น้อง ยังใช้เกี่ยว เกี่ยวเอาอยู่เด้ แล้วก็มัดเอาแบบนี้แหละ บ่คือแหละทางประเทศเพิ่นผู้เจริญเนาะ ใช้รถไถ ใช้รถเกี่ยว เกี่ยวเอานั่นแหละ เอาขึ้นมาเป็นเม็ดเลย บ่ได้ขึ้นเอาเป็นฟางแบบนี้ดอก แต่ทาง สปป. ลาวนี่ยังสิมัดแบบนี้อยู่ ยังได้มัดแบบนี้อยู่ ตากอยู่ในกลางนาให้มันแห้งซะก่อน จั่งขึ้นไปปั่นเอา แล้วก็เอาขึ้นไปเก็บไว้เล้า เอาไปไว้กิน กินตลอดปีเลย บ่ได้ขาย เหลือกินพู้นแหละ มันเหลือกินพู้นแหละจึงได้ไปขาย ວິທີມັດກະມັດຮອບດຽວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບມາໂຮມກັນ ເກັບມາ ເກັບມາ ເກັບມາໄດ້ສີ່ຫ້າອັນແລ້ວກະມາມັດ ແຕ່ວ່າຕອກນີ້ ມັດ ມັດຮອບດຽວ. ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍ ມັດກໍບໍ່ໄວເດ້ ເບິດມື້ໄດ້ແຕ່ 200-300 ຕອກເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງ. ມັດເຂົ້າມານີ້ກໍຊິທ່ຽງລະ ຕອກກໍເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ມັດໃຫ້ເບິດຕອກນີ້ ມັດໃຫ້ເບິດຕອກນີ້ລະຂຶ້ນ ມັດໃຫ້ເບິດຕອກອັນນີ້ນະ. ຕອກກະເບິດພໍດີ ຕອກກະເບິດ ມັດກະຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍັງບໍ່ເຄິ່ງໄຮ່ຊ້ຳ ຕອກເບິດກ່ອນ ພັກຜ່ອນກ່ອນມື້ນີ້ ພັກຜ່ອນຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ພັກທ່ຽງກ່ອນ ຕາເວັນກະທ່ຽງພໍດີ ນີ້ ຕາເວັນກະທ່ຽງຈະເກາະ ມັດມາມື້ນີ້ກະໄດ້ປະມານ 300 ຕອກນີ້ແຫຼະ 300 ນີ້ກະຂົນກະເຫິງເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນແລງຊິລົງມາຂົນເອົາ ມັດກະຫຼາຍເຕີບຢູ່ ນີ້ນະ ອັນນີ້ແຫຼະມັດເຂົ້າເລີຍ <laughs> ຜູ້ໄຮ່ລຸ່ມນະ ຢູ່ໄຮ່ລຸ່ມນະ ອັນມັດແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້ຄືນີ້ ມັດໄດ້ສອງໄຮ່ ນີ້ ນີ້ມັດເຂົ້າ ມັດມື້ເຊົ້ານີ້ ຕາເວັນກະທ່ຽງແລ້ວ ขึ้นหากินข้าวก่อน หากินข้าวกินน้ำพักผ่อนจักหน่อย แล้วกะลงมาขนเอา ลงมาขนเอาขึ้นไปไว้อยู่ลาน บ่อนกองข้าวนะฮะ เพิ่นเว้าว่าลานพี่น้อง อันนั้นเพิ่นเว้าว่าลาน เถียงก็สิอยู่พู้นแหละ อยู่หัวนาพู้นแหละ เถียงก็ เถียงก็อยู่ไกลเติบได๋ ย่างไปนี่ก็ <laughs> โอ้ เหิงเติบนะ 100 กว่าเมตร แต่ไฮ่นาขึ้นหาเถียงก็ โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ เมื่อยได๋ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลย เมื่อยแฮงขนาด นี่ไฮ่นี้ก็มื้ออื่นพู้นแหละนี่ ไฮ่นี้นี่อาจสิเป็นมื้ออื่น ไฮ่นี้ต้องมัดกระแดดแบบนี้ เพราะว่าย่านฝนตก ฝนนี่ก็มันจักมายามใดแล้วก็มาโลด คู่มื้อนี่บ่คือแต่เก่าเด้ บ่คือสมัยแต่พ่อแต่แม่ เบิดแล้วก็คือเบิดโลด หนาวแล้วก็คือหนาว อันนี้ฮอดยามหนาวแล้วกลับมาฮ้อน บางทียามฮ้อนหนาวก็มี ล้างตีนก่อน มีแต่ขี้ตม แข่งขึ้นหากินข้าวก่อน เด้ เถียงกะ เฮ้ย ก็เขากินข้าวปะหมดแหละ จุเกี่ยวข้าวเขาขึ้นก่อน <coughs> ควายกะ ทำอะไรคะ <laughs> ทำอะไรคะคุณ บ่ายควาย <laughs> จกตูดควายทำไม ทำอะไรอยู่ <laughs> ควายน้อยฮู้จังเลยว่ะ <laughs> โอ้ย กินข้าวก่อนเด้อ กินข้าวได้ละมึงน่ะ โอ้ย บ่ท่ากูเลยเนาะ อันนี้แหละเถียงกะ ຖຽງກະສີເກົ່າໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂ້າງໜ້ານີ້ກໍຊິເປັນຄອກໄກ່ນີ້ແຫຼະ ຂັງໄກ່ໄວ້ ຢ້ານມັນລົງກິນເຂົ້າ. <laughs> ເຮັດຫຍັງຕ້ອງ? <laughs> ກິນສົ້ມບໍ່?
ກິນສົ້ມຈ້າ ມາກິນສົ້ມຈ້າ.
<laughs> ກິນສົ້ມ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຕ້ອງ? ຫຶ?
ຍັງໄງ? ອີແບບມັນຢາກຈະເອົາເມືອລະເດ້. ອີແບບໃຫ້ເກືອຂາວມັນຫອມ.
ດຽວປ່ອຍນະ ແມ່ກິນຫົວນະ ອະໄລ
ຕົວໜຶ່ງນະ ເຂົາມາເອົາແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໄປເພື່ອນເຮົາເລີຍ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ເຈົ້າໄປແລ້ວ. ແບບຈັບໄດ້ ບໍ່ແມ່ນ ຄຳ ເປັນມາ ເຂົາເຮັດໃຫ້ເປັນມາ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ອັນນັ້ນ ເອົາໄດ້ແຕ່ເພື່ອໝາ ເຂົາລືມຊື່ອີກ ຈັກຊື່ ລືມຊື່ລາວ ຊື່ຢູ່ບັນໄດເນາະ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍລົງໄປຫາຂົນເຂົ້າແລ້ວບັດນີ້ ແກວ່ງຈັກກ່ອນ ເອົາລົດໄຖໄປຂົນເຂົ້າ.
ໃຊ່ນີ້ບໍ່?
ເອີ.
ຂຶ້ນເລີຍບໍ່?
บ่พาบ่ไปใส่ข้าว บ่พาบ่ไปใส่ข้าว บ่พาบ่ไปใส่ข้าว
ຂົນມາ ຂົນມາ ຂົນມາ. <laughs> ໃສ່ເກືອບໍ່ຫຼາຍເລີຍ ຍັງຄາ 300 ນີ້ ກິນຈັກລົດ ເກີນດອກສາມລົດໄປ ເອົາລົດລະ 100.
ເອົາ ຄົນໄດ້ສອງເລີຍໄດ໋.
ຮະ?
ຄົນໄດ້ສອງນີ້ກໍ 18.
<coughs> ໂອ້ຍ.
ຕອນໃສ່ກາງນີ້.
ເອົາກາງບໍ່?
สำหรับมื้อนี้ก็จบไป ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบใจหลายๆ ที่รับเบิ่งรับชม ขอบใจหลายๆ เด้อ